ครับสวัสดีครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ อ่ามื้อนี้จะมาแนะนำวิธีนะครับวิธีการเฮ็ดให้มันงามนะครับ ซึ่งแปลงนี้หลังจากเข้าเอาหญ้าให้แล้วนะครับต้นนี้ขี้ลายแห้งนะครับ ต้นนี้น้อยแข็งๆนะครับนี่ยังน้อยก็นี่อีกนะครับแต่ก่อน แข็งแบบต้นบ่เป็นได้ใหญ่เลยนะครับมานี่ หลังจากนั้นหลังจากเข้าเอาหญ้าแล้วนะครับ ผมก็มาขุดหลุมนะครับนี่ ขุดเป็นหลุมระหว่างร่องนะครับ ขุดเป็นหลุมระหว่างร่อง เอา ปุ๋ยยูเรียนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ เพราะว่าปุ๋ยยูเรียมันจะเฮ็ดให้ ลำต้นให้ใบเขียวนะครับ ถ้าใบมันเขียวแล้วมันก็จะ เอามาสร้างหัวสร้างหากสร้างหัวนะครับ เพราะตอนแรกมันขี้ลายแห้งนะครับ ปุ๋ยสิบห้าก็ บำรุงเกี่ยวกับระบบหัวนะครับ ปุ๋ยเสมอ กำลังจากสร้างไอ้ใส่ไป สองสามอาทิตย์นะครับนี่ เบิ่งใบมันนะครับ มีแต่ใบใหญ่ๆนะครับ ลำต้นก็สมบูรณ์นะครับ ต่างจากแต่ก่อนแห้งนะครับขี้หลายแห้งแต่ก่อน นี่นะครับ มองได้บ่งามนี่ขุดใส่เลยนะครับ มันบ่แม่นว่ามันจะขึ้นต้นอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันขึ้นถ้ามันเป็นต้นมันก็เป็นหัว หลังจากมันได้ลำประมาณสองเดือนนี่มันขึ้นลำประมาณสองเดือนนี่ เฮาก็หาสูตรที่มันลงหัวมาใส่นะครับ สูตรตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับ ลำมันเฮาก็จะได้สมบูรณ์หัวก็สมบูรณ์นะครับ เอาหญ้าให้แล้วแต่ตอนนี้ก็เหลือมหกคือเก่านะครับก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็จังถากออกเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็มาแนะนำ ปุ๋ยที่ซื้อนะครับ ใบมันต่างกันแห้งนะครับ ต่างกับแตะกอนนะครับ มองได้ว่างามเขาก็จัง ไปหยอดอีกจักรอบหนึงก็ได้นะครับ แต่นี่มองนี้มันงามแล้วก็บ่ต้องใส่นะครับ ถ้าสองเดือนเป็นหัวจังใส่สูตรใส่หัวนะครับ เทคนิคดีๆ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับพัน แปดหนึ่งนะครับ มองนั้นก็ดินมัน น้ำมันขังก็เลยบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าก็ เขียวขึ้นก็เก่าหลายนะครับหลังจากที่เราใส่ หยอดปุ๋ยให้นะครับ ต้นน้อยๆแต่ว่า ใบมันงามใบมันเขียวเข้มนะครับ หญ้าเดี๋ยวจังมาเกี่ยวให้งัว บ่ต้องห่วงมันนะครับ ถือว่าเป็น เทคนิคดีๆนะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะห่วงอยู่ดอกแต่ว่า ของผมใส่แล้วมันเห็นผลก็เลย มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ จากขี้ลายๆเลยนะครับนี่ ก็ ฝากติดตามนะครับ บ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับเกษตรผสมผสาน เกษตรกรวันหยุดคือเก่านะครับ กิจกรรมให้เฮ็ดหลายอย่าง ในสวนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ